ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เมย์ก็จะมา unbag ถุง Shopping ที่ไปช็อปมา ที่งาน Thailand Dog Show ปี 2020 นี้ค่ะ ที่เมืองทองธานี ก็งานเขามีตั้งแต่ 5 ถึง 8 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ที่ผ่านมาคือวันนี้วันที่อัดคลิปเลยค่ะ ก็คือเราไป Shopping นะคะ เกี่ยวกับของหมา <laughs> นี่ค่ะ เราจะมา unbag ถุง นี่ถุงขนาดนี้เลยค่ะ ที่เราไป Shopping มา ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นถุง จากฟอนต์ไลน์นะคะ ก็ นะคะ เดี๋ยวเรามา unbag กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าข้างในที่เมย์วันนี้ที่เมย์ไปช็อปมามีอะไรบ้าง เริ่มจากร้านแรกเลยนะคะ ร้านแรกเป็นเทคนิคเพชร ก็เป็นเราซื้อ ตัวที่รัดอกและสายจูงมา2อันค่ะ เนื่องจากจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากซื้อเลยอะแต่หมาที่บ้านอะมันกัดพังไป2อันน่ะ เฮ้ยมันเปลืองตังค์มากเลย เราก็เลยแบบ แม่งพังไปแล้วทำไงได้ ก็คือต้องซื้อใหม่อย่างเดียว <laughs> เราก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้อันละ180 บาท นี่ค่ะ สีดำ เขาก็จะให้เป็นสายรัดอกมา แล้วก็พร้อมกับสายจูง โอเคค่ะ อันนี้ก็สีน้ำเงินเหมือนกันนะคะ ก็คือสายรัดอกพร้อม สายจูง อันละ180 เอ้ย ไม่ใช่180 190 บาทค่ะ 190 โอเค ชิ้นต่อมา นี่ถุงนี้เลย จริงๆร้านเนี้ยเราได้มาทั้งหมด2ถุงอะ โอ้ยหมดไปเยอะมากร้านเนี้ย เดี๋ยวเราจะมา unbag กันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ชิ้นที่1เป็นนี่ เป็นตุ๊กตา มันเป็นแบบของเล่นของสุนัขอะค่ะ เป็นรูปเบอร์เกอร์ น่ารักมากเลยอะอันละ120 บาท นี่ เดี๋ยวแกะให้ดูค่ะ อันนี้อยากได้เองล้วนๆเลย มันน่ารักอะดูดิ เนี่ยมันจะมีเสียงแบบ ซึ่งเป็นเสียงที่หมาชอบอะค่ะ ว่าแบบโอ๊ยน่ารัก จริงๆเอามาแบบถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เอามาเป็นพ็อปแบบ วางอาหารถ่ายรูป ไม่ต้องเอาไปเป็นแบบของเล่นสุนัขก็ได้ค่ะ เอามาเป็นพ็อปถ่ายรูปได้ น่ารัก นี่ ดูดีสีสันน่ารักมากเลย อันนี้เป็นเบอร์เกอร์นะคะ 120 บาท โอเคค่ะ ผ่านไป แล้วชิ้นที่2 เดี๋ยวหยิบมาก่อน นี่ชิ้นที่2เป็นโมเดลคอร์กี้ค่ะ เดี๋ยวไว้เราจะมาทำคลิปรวมของสะสมเกี่ยวกับคอร์กี้ให้ดูนะคะ ตอนนี้คือเมย์สะสมมาเริ่มมีเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวไว้จะมาเปิดให้ดู นี่เห็นหมอนเราไหม อันนี้เราทำเอง เราก็คือเราทำภาพจากใน Photoshop เสร็จแล้วเราก็ส่งไปให้ร้านเขา print screen เป็นรูปหน้าหมาของหมาเราเองค่ะ หมาตัวนี้ชื่อมาลี นี่มาลี เราก็ทำออกมาแล้วเราก็ไปให้ร้านหมอนะคะ เขา print screen แล้วก็เย็บเป็นหมอนออกมาให้ มาลี <laughs> โอเคค่ะ เห็นไหมมีข้างหลังด้วย ข้างหลังอันนี้เราไป จับคีบตุ๊กตามาที่ไต้หวัน เอาไว้เดี๋ยวเรามาทำคลิปแบบ เปิดของสะสมเกี่ยวกับคอกี้ทั้งหมดให้ดูนะคะ อ่ะ มาต่ออันนี้ค่ะ อันนี้เป็นโมเดลคอกี้ เราได้มาทั้งหมด 5 ตัว แต่ตัวใหญ่อันเนี้ยได้มา 3 ตัว นี่ มา เดี๋ยวเราแกะให้ดู ที่ร้านเนี่ยเขาขายตัวละ 420 บาท แต่เราได้ลดราคามานะ เพราะเราซื้อหลายตัว เราก็เลยได้ลดมาเหลือตัวละ 390 เนี่ยดูดิ ดูดิ น้องน่ารักมากเลย นี่ อันนี้ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งอันนี้เป็นสี ถ้าในสายคอกี้ อันนี้เขาจะเรียกสี tricolor นะคะ มันจะแบบมีสีแบบสีดำแซม สีน้ำตาลแซม สีขาวแซมอย่างเงี้ย มันจะเป็น3สีเขาเรียกสี tricolor ดูน้อง น้องตัวที่หนึ่ง เนี่ยพอพูดอะไรเกี่ยวกับหมานะ เสียงมันจะแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอ่ะ อันนี้ตัวที่สอง สีนี้เขาเรียกว่าสี red white ค่ะ สี red white ถ้าในสายคอกี้นะคะก็สี red white มันจะต่างกับสี tricolor อ่ะ เนี่ยเห็นไหมสี tricolor มันจะมีสีดำแซม สี red white มันจะเป็นสี จริงๆ ถ้าสายตาเรามันจะมองเป็นสีน้ำตาลผสมขาว แต่ ทางศัพท์ที่เขาเรียกกันจากใน สายสุนัขของคอกี้สีเขาเรียกสี red white เขาอาจจะมองว่ามันเป็นสีแดงผสมกับขาวก็ได้มั้ง ตัวที่สองผ่านไป นี่น่ารักไหม ใกล้ๆใกล้ๆอ่ะ ตึ้ง ค่ะ ตัวที่สาม เฮ้ย ตัวที่สามอ่ะ มันน่าจะเป็นสี black and white หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่าเมย์ยังไม่เคยเห็นที่เป็นคอกี้จริงๆที่เป็นสีเนี้ยค่ะ เนี่ย ลูกน้องยกขาหน้าดิ ขาก็สั้น ดูตูด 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 เอ๊ะ งานเขาน่ารักนะคะ นี่ เราว่าเราจะเอามาตั้งโชว์กับโมเดลที่บ้านที่เรามี เดี๋ยวไว้อย่างที่บอกค่ะ เราจะมา ทำของคลิปสะสมของคอกี้ให้ดูกันนะคะ นี่เราได้มา3ตัว น่ารักไหม ตูด3ตูด ชุบ โอ้ย อ่ะ นี่ โอเคค่ะ โห น้ำหนักมันค่อนข้างหนักเลยนะคะเนี่ย 3ตัวผ่านไป มาค่ะ อีก2ตัว อีก2ตัวเป็นไซส์เล็ก นี่ ตัวนี้ราคา 260 บาท พี่เขาคิดให้ 240 บาท ตัวนี้เท่ากันค่ะ เป็น 240 บาท น้อง เดี๋ยวเราแกะให้ดู ท่าทางมันจะไม่เหมือนกันน่ะ นี่เดี๋ยวเราเทียบกับไซส์ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ที่เราซื้อมาตัวนี้ ไซส์นี้ กับอันนี้ตัวเล็ก เห็นไหม มันคนละไซส์กัน นี่ แต่ตัวนี้น่ารักมากเลยอะ เราเห็นแล้วเราแบบ เอ้ย ชอบอะ เนี่ย เห็นนะ เห็นนะ เห็นท่าน้องไหม ดูท่าน้อง น้องกำลังกระโดด <laughs> มีเอฟเฟกต์ให้ นี่ค่ะ น้องกำลังกระโดด แล้วก็หน้าเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นสี tricolor นะคะ เทียบกับตัวใหญ่ นี่ นี่คนละไซส์ ถ้ามาวางรวมกันมันน่ารักมากเลย ตัวที่สองเป็นสี red white เมื่อกี้เขาเรียกสี tricolor นี่สี red white นี่น่ารักไหม นี่เทียบกับตัวใหญ่ เห็นไหม มันคนละไซส์กัน เนี่ย แล้วหน้ามันไม่เหมือนกันอะ เราก็เลยซื้อมา แต่ตูดก็เหมือนกันอยู่ดี อันนี้เขาทำแบบหูลู่ไปข้างหลัง เห็นไหมคะ หูลู่ไปข้างหลัง อันนี้หูตั้ง โอเคค่ะ ผ่านไป ต่อ อันนี้นี่พวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจคอกี้ อันนี้ราคา 80 บาท พี่เขาคิดให้ 70 บาทมั้งคะ นี่งาน แล้วก็ถุงที่สอง โห ตอนนี้ตรงหน้านี่เละมาก ถุงที่สองก็จะเป็น นี่ค่ะ เป็นโมเดลแบบเอาไว้แบบแปะ ผนัง แปะประตู แปะอะไรเงี้ย เนี่ย แกะให้ดูค่ะ ก็เป็นคอกี้อีกแล้ว นี่ เป็นแบบนี้ค่ะ ราคา 280 บาท นี่ น่ารักไหมอ่ะ เอาไปติด ประตู หน้าประตูห้องน้ำก็ได้อะ ประตูบ้าน ประตูอะไรก็ได้ เนี่ย น่ารักมากเลย ดูดิ น่ารัก โอ้ย พอเกี่ยวกับหมานี่เสียงมันจะแบบ เสียงสองเสียงสามอ่ะ แล้วก็อันนี้ ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดู คอกี้ ขอนไม้ แกะยากเหลือเกิน โอเค อันนี้ก็คอกี้เหมือนกัน นี่ นี่ ดูดิ อันนี้เป็นตัวใหญ่มาก นี่ เป็นตัวขนาดนี้เลย เทียบกับของจริงดีกว่า เดี๋ยวเราไปเอาลูกคอกี้มาเทียบให้ดูค่ะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวน้องนะคะ นี่คือมะหนุน มะหนุนอายุเท่าไหร่คะ มะหนุนอายุ2เดือน 2เดือน นี่ อันนี้คอกี้ อันนี้ก็คอกี้ เหมือนมะหนุนไหม เหมือนมะหนุนไหม ไม่ต้องเกลียดเสียงคนพูดนะคะ มันไปเอง ดูดิ ดูดิ มะหนุน มะหนุน มันเกี้ยวมันเกี้ยวมันก็มันเหมือนเป็นตัวผู้นะคะ ที่บ้านของเมย์ตอนนี้มีทั้งหมด 8 ตัวไว้จะพาน้องมารีวิวทำความรู้จักกันอยู่กันนะคะ มี มะเขือ มะลิ มะละ มะปิง มะปาง มะหนุน มะชิว มะปี๊ด <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ชื่อมะหนุน มะหนุน มารีวิวของต่อกันค่ะ เมื่อกี้เป็นขอนไม้อย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย เอาไปห้อยอ่ะ น่ารักมากเลยดูดิ ห้อยดอกแดกดอกแดก เนี่ย โอ้ detail เขาน่ารักอะดูดิ โอ้ยจะตกแล้วจะตกแล้ว <laughs> เนี่ย detail เขาน่ารักมากเลยค่ะ ชิบ จุบจุบอันนี้รู้สึกเหมือนจะ199 บาท เฮ้ย อันตัวเนี้ย ดูดิ ตัวเนี้ยทั้ง420 เอ้ย เออ 420 อันนี้ใหญ่กว่า 199 ถูกกว่าอีกค่ะ แต่งานมันเป็นงานคนละแบบกัน เราก็ต้องให้เขา อันนี้คือนามบาท ชื่อร้าน Beyond Ordinary Gift นี่ ร้านนี้นะคะ เขามีขายใน IG Facebook ด้วย รีวิวให้ค่ะ โอเค อันนี้ภูมิใจนำเสนอมันน่ารักมากเลยทุกคน มันเป็นแค่ตูดเราก็ซื้อคิดดูดิ150 บาท เนี่ย น่ารักไหม อุ้ย ตูดน้องอ่ะ ตูดน้องเป็นรูปหัวใจด้วย น้องตัดตูดเป็นรูปหัวใจ น่ารัก ดูดิ เป็นแค่ตูดก็ซื้ออ่ะ เอ้ย มันน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วในกล่องอ่ะ เขาก็จะมีเป็นแบบ ไอ้กาวดินน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ ติดมาให้เอาไว้แบบไปติดกับอันเนี้ย แล้วก็ติดกับผนังติดกับอะไร ทำให้ผนังสีไม่หลุดไม่ลอกด้วยนะคะ มาต่อไป อันนี้เราซื้อที่บูธของ โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ ปกติกล่องหนึ่งมัน 1,485 บาท แต่ซื้อในงาน 1,120 บาท ได้ทั้งหมด 4 เม็ด ปกติกล่องหนึ่งมันจะมีทั้งหมด 3 เม็ดอะค่ะ 3 เม็ดกล่องหนึ่งก็ 1,485 บาท แต่ในงานได้ลดเหลือ 1,120 บาท แล้วก็ได้เพิ่มมาอีก 1 เม็ด เฮ้ยมันคุ้ม อันนี้ช่วยเน็กกาดช่วยอะไรได้บ้าง ช่วยในเรื่องของ เห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจ แล้วก็ โอ้ เนี่ยมันมีตรงเนี้ยบอกค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่า เป็นอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวอ่านแล้วมาบอกอีกทีนะคะ คือคุณหมอบอกมาแล้วอะแต่ลืมทุกครั้ง มันช่วยเรื่องเห็บหมัด ได้เลยนะคะ ก็ให้น้องกินเดือนละ1เม็ด นี่ค่ะ อันนี้เราซื้อมา2กล่องเลย ซื้อมา2กล่องเราได้ของแถม ก็แบบมีแชมพู มี จานใส่น้ำแบบพกพาแบบห้อยได้ อันนี้เราก็ใช้เลยที่งานนะเราลืมเอาชามน้ำไปอะเราก็เลยแบบเฮ้ยดีอะได้ชาม อุ๊ย เปียก แล้วเราก็ได้แบบพวกแบบ อ๋อยังไม่หมดนะคะ เมื่อกี้เราซื้อ NexGard ไปใช่ไหมคิดเรื่องเห็บหมัด อันนี้ Frontline ตัวเนี้ยคือเราเคยลองใช้มาครั้งหนึ่ง แล้วมันดีมาก มันดีเรื่องของยุงอะ่ะเฮ้ยยุงไม่กัดหมาเลย คือบ้านเรายุงเยอะมากอะ่ะ แล้วแบบเราหยอดอันนี้ไปอะยุงไม่กัดหมาเลย แต่เมื่อเวลาเรา หยอดไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเราต้องอาบน้ำหมา พออาบไปเสร็จเหมือนยามันแบบลดประสิทธิภาพลงอะ่ะ เหมือนมันจางอะ่ะ มันทำให้แบบ ยุงเริ่มกลับมากัดหมาเราเหมือนเดิม แต่มันไม่กัดหนักเท่าเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนนี่คือแบบว่ากัดตรงตาหมาแบบไม่ปล่อยเลยอะนี่เราก็เลยซื้อมา2กล่อง ราคาได้มาประมาณ640 บาท ซื้อในงานนะเฮ้ยรีบไปซื้อพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ตัดไปจะทันหรือเปล่า อาจจะไม่ทัน <laughs> พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว วันนี้วันที่7ที่ทำคลิป ตัดเสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> จะพยายามทำให้ทันนะคะ ก็ อันนี้ซื้อในงานนะได้ในราคา640 บาท ปกติเราเคยซื้อ699อ่ะ ที่พวกร้านเพทช็อปทั่วไปอ่ะ แต่อันนี้เขาเขียนว่าราคาปกติ750 บาท นะ ก็ได้ในงาน นี่ แล้วเราก็ได้แถมมาอีก2หลอด ก็คือจริงๆซื้อ1กล่อง640 บาท ได้แถม1หลอด แต่ถ้าซื้อมา2กล่องเขาก็เลยแปะของแถมมาให้เลย ช่วยในเรื่อง จริงๆมันช่วยในเรื่องเห็บหมัดยุง แล้วก็แมลงวันคอกเนี่ยค่ะเขาเขียนสักเฮ้ยแต่ช่วยเรื่องยุงช่วยได้จริงเราก็งงว่าแค่หยอดไปแล้วทำไมมันถึงช่วยได้ อันนี้ราคาก็ตามน้ำหนักน้องนะคะ น้องที่บ้านเราน้ำหนัก18 โล ก็เลยต้องซื้อขนาดนี้ แต่ถ้าตัวเล็กๆก็เหมือนจะถูกลงนะ เนี่ยแล้วเราก็ได้แบบหลังจากที่เราซื้อมาทั้งหมด4กล่องอะเนี่ยซื้อมาทั้งหมด4กล่อง เราก็เลยได้แชมพูแถมมา แชมพูเป็นแชมพูสำหรับสุนัขขนสี อันนี้สีเข้ม อันนี้สีอ่อน ราคาปกติอยู่ที่ 495 บาท หลอดละ 495 บาท เราได้แถมมา2หลอด เย้ ถือว่าคุ้ม ก็เป็นแชมพูอาบน้ำเลยค่ะ ไม่รู้ว่าช่วยเรื่องอะไรบ้าง <laughs> ไม่เคยใช้เหมือนกันค่ะ อันนี้ได้แถมมา เอามาลอง แต่ผลิตภัณฑ์ของ Frontline อ่ะ ค่อนข้างดีนะคะ ไม่เคยได้ของรางวัลจาก Frontline ด้วยแบบเอารูปมะเขือไปส่งประกวด แล้วเราก็ได้ไปดู ภาพยนตร์การ์ตูนอ่ะ เป็นการ์ตูนแอนิเมชันภาพยนตร์เรื่องคอกี้อ่ะ ฟรีอ่ะ เราก็เลยแบบ โอ้ ดีดีดี <laughs> นี่แล้วเราก็ได้อันนี้แถมมา2อัน เนี่ย ได้อันนี้แถม2 อันนี้แถมอีก2แล้วก็ จากช็อป จากที่งานนะคะ เมื่อช็อปครบ 5,000 บาทขึ้นไปอ่ะ เราก็จะเอาบิลใบเสร็จรวมยอด แล้วก็ไปแลกของสัมมนาคุณที่หน้างาน เราก็ได้ตัวนี้มา ซึ่งเราใช้อยู่แล้วอ่ะ เราโคตรแนะนำเลยว่าใครที่เลี้ยงหมา หรือ แบบน้องหมาชอบฉี่ไม่เป็นที่เป็นทางแบบมีกลิ่นเหม็นตามซอกตามอะไรเงี้ยให้ใช้ตัวเนี้ยฉีดล้างแล้วเช็ดอะแบบ มันเอาแบบเอาไปฉีดฉีดปุ๊บแล้วก็เอาม็อบมาเช็ดอะเฮ้ยกลิ่นดีมากอะทำให้แบบกลิ่นอับกลิ่นอะไรเหม็นๆน่ะหายไปเลยอะกลิ่นค่อนข้างดีอะของแบริ่งอันนี้ดีจริงเราชอบมากแต่อันนี้เราได้มาฟรีเพราะเราช็อป เกิน <laughs> เราช็อปครบ 5,000 บาทเราก็เลยได้ของ ฟรีเพิ่มมาอีก1ชิ้น ที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบ gift voucher อาบน้ำตัดขน อันนี้เราได้หลังจากที่เราไปบูธ ของโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อทุกคนเราก็ได้ วัคเอาไว้ใบฉีดวัค ใบฉีดวัค <laughs> ใบฉีดวัคซีนโอ้ใบฉีดวัคโอ้ เดี๋ยวใบฉีดวัคซีนฟรีสำหรับพิษสุนัขบ้า ก็อันนี้เราได้มา3ใบ1ใบต่อ1ตัว เราแอบไปขอเขามาว่าเรามีหมาใหญ่3ตัวขอ3ใบได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า1ใบมันใช้ได้1ตัว อ่ะก็เดี๋ยวว่าปีนี้คงได้ไปฉีดแหละเพราะน้องถึงกำหนดแล้วอ๋อแล้วก็อีกถุงสุดท้ายแล้วค่ะถุงเป็นถุงแรกที่ เข้างานไปแล้วได้มาเพราะว่าตอนแรกเรากะว่าเฮ้ยเราจะไปเดินดูงานเฉยๆซึ่งเมย์อะไปเดินงานของ Thailand Dog Show ทุกปีค่ะปีละครั้งเราก็ไปเดินทุกครั้งที่ไปเดินได้ซื้อช็อปของเกี่ยวกับหมาตลอดอะคือแล้วเราก็จะไม่มีกิน <laughs> ก็ของสุนัขมันไม่ถูกเลยอะทุกคนถ้าเราซื้อไปแล้วอะแล้วเราอย่าหวังเลยนะว่าเราจะเหลือเงินไปซื้ออะไรต่ออะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นคอกี้อีกเหมือนกันเป็นตัวรีดคอกี้ไม่กะว่าจะเอามารีดกับผ้ากันเปื้อนน่ารักดีค่ะนี่2ตัว แน่ๆด้านหลังเป็นแบบนี้ เนี่ยเขาไปรีดแล้วมันน่ารักมากเลย เห็นไหม ถ้ารีดหลายๆตัวก็น่ารักแต่คือหลายตัวก็ไม่ไหวเพราะว่า1ชิ้นมันก็แพงค่ะ ร้อยกว่าบาทอะแพงมากสำหรับเมย์ว่าแพงนะ100กว่าบาท แต่ก็ซื้อมาเพราะว่ามันน่ารัก เนี่ยค่ะเห็นไหมทุกคนเราของเราช็อปมาแค่นี้เราหมดไป 5,000 6,000 อะ เนี่ยแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วหมด จบการรีวิวที่เหลือก็ได้เป็น gift voucher เป็นแบบว่าคูปองแจกในงานต่างๆอ้อค่าเข้างาน20 บาทค่ะเราซื้อตั๋วเราก็จะได้นมแพะมาฟรีของ Smart Heart เขาให้ฟรีมาโอเคเราก็เอาไปวางไว้ไหนก็ไม่รู้แล้วก็มี ในงานก็จะมีแบบประกวดสุนัขแล้วก็แข่งสุนัขแข่งแบบการแข่งขันต่างๆอะไรเงี้ยเป็นแบบกิจกรรมน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีร้านขายแบบ pet shop ต่างๆมาเยอะมากอาหารหมาโปรโมชั่นต่างๆข้าวของแล้วเมื่อเราเอาหมาไปจูงใช่ไหมคะแบบเอาหมาไปด้วยเงี้ยเราก็จะได้แบบของแบบสัมมนาคุณแบบพวกแบบที่เขาแบบขอถ่ายรูปปุ๊บแล้วเราก็จะได้แบบเป็นขนม snack อะไรเงี้ยค่ะมา ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะไม่รู้ว่าพูดรู้เรื่องหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะพอ รีวิวได้ใน ระดับนิดนึง <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เอาไว้จะมารีวิวเด็กๆนะคะ ให้ดู